วันพรุ่งนี้นะครับเราเริ่มขบวนนะครับเริ่มขบวนจากสระหนองกรด นะครับแล้วก็เดิน มาตามถนนสำราญราษฎร์นะครับ ไปสถานีรถไฟ นะเลี้ยวซ้ายมา แถวๆหน้าเทศบาลนะครับเลี้ยวซ้ายมา แล้วก็หลังจากเทศบาลแล้วจะเข้าโรงเรียนเราเลยนะครับในวันพรุ่งนี้